สวัสดีครับ วันนี้จะพามาตกหมึกนะครับที่ สุดทางรักนะครับ แหลมฉบังนะครับผม ตรงนี้จะเป็นท่าเรือแหลมฉบังนะครับ
เวลาได้
นี่นะครับทุกคนมันจะเป็นโขดหินประมาณนี้นะครับ หมายนี้ผมว่า
ซูมหน่อยนะ
มีตัวเยอะนะครับทุกคนครับ
เอาที่น้ำหน่อยตอนที่มันติดมา ค่อยๆดึงมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวผมจะพาไปตกหมึกนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับ ทุกคน วันนี้ก็มาประมาณช่วงบ่ายนะครับบ่าย 1บ่าย 2นะครับผม ขับตรงมาสุดเข้ามาสุดๆเลยนะครับ ตรงสุดทางรักนะครับ พิมพ์เลยนะครับ สุดทางรักแหลมฉบังนะครับผม ขึ้นหมายที่ต้องการตกเลยครับอันนี้เดินได้ยาวเลยครับ ทุกคน นะครับ เดินได้ยาวตามริมชายฝั่งเลยครับ เป็นโขดหินหมึกเยอะครับตรงนี้หมึกเยอะครับตรงนี้ นี่นะครับ ทุกคนครับ ไม่รู้วันนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปตกกันไป
3นะครับทุกคน หากินพอได้กินครับ <laughs> ซื้อเบ็ดใหม่ครับผม เบ็ดไม่ค่อยนิ่ง แต่ก็หมานอยู่ครับ
ไม่นิ่งแต่ก็สามอะนะ ไม่นิ่งแต่ก็สามอะ อะไรคะ อะไรคะคุณ โว้หมึกนะจ๊ะ
ใหญ่ใหญ่
ไหน ขอดูหน่อย โว้อันนี้ลงกล้องวิดีโอนะโว้
ดีครับสองครับผม
เอาใหม่เอาใหม่ พูดเลย
ตัวที่สองนะครับผมตัวนี้ดอกสอง ครับวันนี้ก็ จบลงที่สาม หน่วยนะครับนี่ครับเป็นหมึกหอมนะครับผม ที่นี่ที่สุดทางรักนะครับทุกคนใครอยากมาก็มาได้นะครับสุดทางรักแหลมฉบังนะครับทุกคน เป็นท่าเรือนะครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมกลับแล้วเพราะมันมืดแล้วครับมองไม่เห็นแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาใหม่มาหลังครับผม นี่ครับสามกษัตริย์นะครับผม เพิ่งตายเมื่อกี้เองครับเนี่ย โอเคครับทุกคนครับ ไปก่อนครับบ๊ายบาย